ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำข้าราชการตำรวจและประชาชนจิตอาสาทั่วประเทศกว่า 9,000 ราย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 ที่อาคารภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษา โรงพยาบาลตำรวจ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และพลตำรวจโทโสภณรัชต์ สิงหจารุ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจ และบุคลากรของโรงพยาบาลตำรวจ ที่ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา กิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิตครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีโรงพยาบาลตำรวจเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการ จัดกิจกรรมจิตอาสาพร้อมกันทั่วประเทศ ซึ่งในพื้นที่กทมจัดขึ้นที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนต่างจังหวัดให้แต่ละหน่วยประสานสาธารณสุขจังหวัดจัดกิจกรรม โดยเชิญข้าราชการตำรวจและประชาชนจิตอาสา ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีผู้เข้าร่วมบริจาคโลหิตทั่วประเทศจำนวน 9,407 ราย เป็นข้าราชการตำรวจจิตอาสา 7,621 ราย ประชาชนจิตอาสา 1,786 ราย สำหรับการจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต จะมีการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในโอกาสวันสำคัญทุกๆ ปี เช่นบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา อีกทั้งมีกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จัดกิจกรรมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกหน่วยงานทั่วประเทศ โดยครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสาบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลควบคู่กันไปด้วย ทีมข่าวไทยนิวส์เอเชียรายงาน
การบริจาคโลหิตสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั่วประเทศเนี่ยเพื่อ เป็นถวายเป็นพระราชกุศลแด่ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานะครับ ซึ่งท่านก็ทรงประชวรอยู่นะครับ ก็อยากให้ตำรวจได้แสดงออกถึงจิตสำนึกแล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ การบริจาคโลหิตก็เป็นประโยชน์เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งที่จะนำเลือดไปให้กับ ผู้ป่วยได้ใช้นะครับ ใครที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ หรือว่ามีความพร้อม ไม่อยู่ในสภาวะที่ให้เลือดได้ก็ทำนะครับ วันนี้ก็ได้ ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยที่มีจิตอาสาสมัครใจกันเองทั่วประเทศได้ประมาณ 9,000 คนนะครับ